ทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.ครับเพิ่นก็ได้มีการประกาศให้เฝ้าระวังผลกระทบนะครับจากระดับแม่น้ำโขงที่กำลังสิเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงของวันที่ 18 ถึงวันที่ 21 กันยายน 2567 เนื่องจากขณะนี้ครับมวลน้ำหลากนะครับในแม่น้ำโขงก็ได้ไหลผ่านจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนะครับเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2567 โดยมีปริมาณน้ำไหลผ่านจังหวัดหนองคายสูงสุดนะครับ 21,187 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที สูงกว่าระดับตลิ่งนะครับ 1 เมตร 62 เซนติเมตร และจะเคลื่อนโตนะครับผ่านจังหวัดบึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และก็จังหวัดอุบลราชธานี ส่งผลให้ระดับในแม่น้ำโขงนะครับเพิ่มขึ้นประมาณ 0.5 เมตร จนถึง 1 เมตร ในช่วงของวันที่ 18 ถึงวันที่ 21 กันยายน 2567 โดยเฉพาะจังหวัดนครพนมครับระดับน้ำก็มีแนวโน้มล้นตลิ่ง 0.3 ถึง 0.5 เมตร ในวันที่ 18 กันยายน 2567 จึงขอให้เฝ้าระวังระดับน้ำที่กำลังสิเพิ่มขึ้น และก็เตรียมรับมือจากสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งและก็ท่วมขังบริเวณริมแม่น้ำโขงและริมน้ำบางสาขาของประเทศไทย ที่บ่สามารถระบายลงแม่น้ำโขงได้สะดวกครับ